ตอนนี้อากาศ 13 องศานะคะ แต่รู้สึกเย็นมากเพราะว่าลมแรงมาก
ขออนุญาตโชว์กางเกงว่า โดนลมพัดแรงขนาดไหน เนี่ยค่ะ ลมมาจากด้านหลัง ตีจนแม่ไผ่จะล้มแล้วเนี่ย โอ้ยนิวส์ นิวส์ เย้ โอ้
อันนี้จะเป็นเมนู เรียกว่าอะไรดีก๋วยเตี๋ยวล้างหม้อ <laughs> ไม่รู้ทำไมเป็นคนที่ชอบเปิดประตูออกมาส่งลูกอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดไม่ว่าลูกจะไปไหนไปยิมไปฟิตเนสไป ซ้อมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแม่ไผ่จะชอบเปิดประตูออกมาส่งลูก
นี่ค่ะ ที่แม่ไผ่จะตัดต่อก็คือตรงนี้ยาวไปจนถึงนู่นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเบลเยียมในวันที่ อากาศแบบเบลเยียม เบลเยียมค่ะคุณผู้ชม วันนี้ลมแรงมาก แล้วก็มีอาการแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อเช้านี้ก็ฝนตกค่ะ แล้วตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว แต่ว่า ลมแรงเหลือเกินค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แม่ไผ่ก็มา support น้องนิลส์นะคะ แต่ว่าแม่ไผ่มาช่วง quarter 3 quarter 4เนาะ เพราะว่าเมื่อเช้าให้คุณบาสมาส่ง แล้วก็แม่ไผ่ก็มารับค่ะ ตอนช่วงใกล้จะจบแมตช์ และเนื่องจากวันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ ยังไงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยว่าอาจจะมีเสียงลมเข้ามาอยู่ในคลิปเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แม่ไผ่ขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าแม่ไผ่ไม่ได้เอาไมโครโฟนไปด้วยเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ อาจจะทำให้อรรถรสในการชมลดน้อยลงไปบ้าง แต่ยังไงก็ฝากติดตามจนจบคลิปด้วยนะคะ
Quarter เมื่อกี้น้องนิวเส้นเป็นกองหลังนะคะ Quarter นี้น่าจะเป็น quarter สุดท้าย โค้ชให้น้องนิวส์ลงมาเป็นผู้รักษาประตู แมตช์วันนี้ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง เพราะว่าแม่ไผ่เพิ่งมาเนาะ เพราะว่าเป็น มาแข่งที่คลับอยู่ใกล้บ้านเป็นหมู่บ้านติดกัน ห่างจากบ้านเราประมาณแค่ 6 กิโลอะค่ะ ก็เลยเพิ่งมารับเมื่อเช้าให้ daddy มาส่ง แล้วตอนนี้น้องนิวส์ก็เป็นผู้รักษาประตูอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้นครั้งแรกที่เห็นลูกเป็นผู้รักษาประตู
ตอนนี้อากาศ 13 องศานะคะ แต่รู้สึกเย็นมากเพราะว่าลมแรงมาก อาจจะมีเสียงลมเข้าไปใน iPhone หน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ไผ่ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนมาเนาะ วันนี้ใช้ไมค์ของจาก iPhone เลยอัดนะคะ เย็นมากเลยค่ะวันนี้
บรรยากาศรอบๆสนามค่ะ ก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะมาเชียร์เด็กๆกัน ส่วนเด็กๆเองก็แข่งไป ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นตัวส่งสัญญาณหมุนๆๆนั้น ตรงนั้นจะเป็น Brussels Airport ใช่แล้วค่ะ สนามนี้อยู่ติดกับ Brussels Airport สนามบิน นานาชาติของประเทศเบลเยียมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ เนี่ยเวลาแข่งไปเนาะยืนเชียร์ไปก็จะเห็นมีเครื่องบิน landing มาจากทางฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าติดกับรั้วของสนามคลับเนี้ยก็จะเป็นเขตของ Brussels Airport แล้วค่ะ
อ๋อลมแรงมาก แทบปิว ขออนุญาตโชว์กางเกงว่า โดนลมพัดแรงขนาดไหน เนี่ยค่ะ ลมมาจากด้านหลัง ตีจนแม่ไผ่จะล้มแล้วเนี่ย น้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยนะ ลมมาทีก็คือเอ็นอะ ทีมของเราจะเป็นชุดสีฟ้าที่ไอชุดสีน้ำเงินที่ไม่ได้ใส่เสื้อสะท้อนแสงเนาะ เพราะว่าสองทีมก็คือ ใช้สีเดียวกัน อุ๊บ โอ้ยนิลส์ นิลส์ เย้ โอ้ เซฟไม่ได้ แม่ก็ตื่นเต้น เซฟไม่ได้ครับ จบเกมแล้วครับ เรียบร้อย โอ้ เก่งมากครับ ยิงเสร็จก็จะแปะมือนะคะ เดินไปแปะมือ ผัดกันสนุกสนุก เซฟให้ได้นะลูกนะ เย้ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็แปะมือกันเนาะ กับผู้เล่นอีกทีมเนาะ ได้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่ง โอ้ เข้าไปครับ <laughs> ตอนนี้แข่งเสร็จแล้วนะคะ รอให้น้องเนลส์กับ เพื่อนๆในทีมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ว่าวันนี้แพ้ชนะไปกี่ลูก เอ๊ะ แล้ววันนี้จะได้เงินอัดฉีดไหมนะได้ข่าวว่าวันนี้ น่าจะชนะอยู่นะ โอ้ยสภาพอากาศอะคุณผู้ชม โชคดีนะคะเนี่ย ตอนนี้มีแดด เมื่อเช้าตอนที่คุณบาสมาส่งน้องเนียลก็คือฝนตก แล้วก็ยังห่วงอยู่ว่าเอ๊ะลูกจะต้องเล่นกลางฝน แต่ว่าพอ ผ่านไปสักแป๊บอะค่ะ พอจะเริ่มเตะดูเวลาฝนก็หยุดตกก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลมแรงมาก นี่แหละค่ะ บรรยากาศประเทศเบลเยียม <laughs> มันก็ดีนะช่วงหน้าร้อน แต่ว่ามันก็จะหนาวๆหน่อย แล้วก็ลมแรงหน่อยนะคะ เบลเยียมฮอลแลนด์อากาศเหมือนกันเลย เมื่อกี้ได้เหรียญเป็นคูปองใช่ไหม จากโค้ชให้มาซื้อของได้ที่ในแคนทีนแล้วลูกซื้ออะไรมาเนี่ยฮานิโบหรอ แกะได้ไหมครับ ไปเดินไปคุยไปด้วยเนาะ เก่งจังเลยวันนี้แม่เห็นเล่นเป็น อะไรนะกองหลังเหรอ อยู่ the back ใช่ไหม แล้วก็เป็น goalkeeper ด้วยใช่ไหม
Yeah.
เนี่ยเก่งที่สุดเลย แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ แพ้ชนะไหนดูสิ
We won
Yeah.
19-2.
19-2 โอเค เก่งมาก ๆ ครับ เก่งที่สุดเลย แล้วเนียลได้สกอร์บ้างไหมเนี่ย รถอยู่ตรงนี้ครับ ได้สกอร์บ้างไหม
Yeah, once.
เหรออุ้ย ก็ได้ 5 ยูโรสิวันนี้ ไหนดูหน้าคนทำประตูได้หน่อยสิ สกอร์ได้ตอนไหนเนี่ย first quarter เลยหรือเปล่า
Third quarter.
Third quarter ตอนที่ก่อนที่แม่จะมาแป๊บเดียวสิ แม่มาตอน third quarter
Mm-hmm.
อ๋อ วันนี้เนียลส์เล่นตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ
Central back.
Central back and goalkeeper
Mm-hmm.
อ๋อเหรอครับ เราได้เล่นกี่ quarter วันนี้
3.5.
Three and a half โอ้ ได้เล่นเกือบทั้งเกมเลย อ๋อ <laughs> อีก quarter หนึ่งก็คือเป็น goalkeeper นะเนาะใช่ไหม
Mm-hmm.
อ๋อโอ้ย เก่งที่สุดเลยลูกแม่ เก่งมาก ๆ ครับ ตายแล้วแม่ต้องเสีย 5 ยูโรสิเนี่ย
Mm-hmm.
มีทอนไหมล่ะ แม่มีนะ แม่มี cash แต่นิสก็มีแบบ change ให้แม่ไหมล่ะ มีทอนไหม
No.
No.
You can just give me all of it.
<laughs> อุ๊ย ให้แม่ แม่ต้องให้หมดทั้ง 20 ยูโรเลยเหรอ
Yeah.
แม่โอนเข้าบัญชีนิสก็ได้ไหม Can I transfer to your account?
Mm-hmm.
เออฮะโอเค ไหนแปะมือหน่อยมา แปะมือหน่อยเย่ไปกลับบ้านกันนะ
Mm-hmm.
เมนูเที่ยงนี้ของแม่ไผ่ค่ะ วันนี้จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวมาม่าอู้ <laughs> หน้ากล้องเป็นฝ้าเลย เป็นเมนูง่ายๆ แบบรวดเร็วค่ะ พอดีว่ามีน้ำซุปจากเมื่อวาน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเหลืออยู่จากเมื่อวาน ก็เลยจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวมาม่าทานเที่ยงนี้คนเดียว ส่วนพ่อลูกก็กำลังทานเป็นแซนด์วิชอยู่นะคะแม่ไผ่ก็อีกแล้วไม่ถนัดทานแซนด์วิชก็ต้องหาทำอะไรกินเองแบบนี้ละค่ะทำแยกกิน ซึ่งบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ ใครชอบทานอันไหนก็ทานอันนั้นเนาะ เราจะไม่ค่อยแบบอาหารฝรั่งสักเท่าไหร่อ่ะ เราจะคนไทยก็ชอบอาหารไทยค่ะ เมนูล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่แหละ แล้วก็เหยาะซอสไปหน่อยนิดนึง <laughs> วิธีแม่บ้านนะคะ ซอสต้องอยู่ข้างกายในนี้ แล้วก็พริกไทยป่นนี่ เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นเมนู เรียกว่าอะไรดี ก๋วยเตี๋ยวล้างหม้อ <laughs> เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวมาม่าล้างหม้อก๋วยเตี๋ยวของแม่ไผ่สำหรับมื้อเที่ยงนี้ค่ะ
ขอชิมก่อนเนาะ อร่อยไหมเนี่ย <laughs> น่าจะอร่อยแหละ ทำเองก็ต้องอร่อยอยู่แล้วเนาะ พอดีแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย งั้นน้ำปลาเอาออก <laughs> ไม่ต้องใส่น้ำปลา โอ้ ลูกชิ้นตุ้มๆเลยอ่ะ ขอกินลูกชิ้นก่อนได้ไหมอ่ะ อร่อย อ่ะ ไปจิมใช่ไหมครับ อะไรอยู่ในตู้จดหมายเอามาให้แม่สิเบบัต ขอบคุณครับ อ๋อ เอาพวกแบตเตอรี่เก่าไปทิ้งใช่ไหมล่ะ เบบัต โอเค enjoy กลับมากี่โมงครับ ยังไม่รู้เลย
I don't know.
You will stay there for like 1 hour or 2 hours, depends.
Yeah.
ไป enjoy นะ พี่เบิร์ดจะไปจิมอีกแล้วค่ะ ไปฟิตเนส <laughs> ไม่รู้ทำไมเป็นคนที่ชอบเปิดประตูออกมาส่งลูกอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดไม่ว่าลูกจะไปไหน ไปโรงเรียนตอนเช้า ไปยิม ไปฟิตเนส ไปซ้อมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแม่ไผ่จะชอบเปิดประตูออกมาส่งลูก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> เป็นความสุขของแม่นะ รู้สึกว่าพอได้เปิดประตูส่งลูกแล้วสบายใจ Hello.
Hello.
Are you Lina the gym?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Bye.
I like to see your smile. <laughs> Okay, enjoy, boys. Bye.
Bye.
See ya.
Yeah.
Bye. <laughs> วันนี้ไปกับเควินอีกแล้วค่ะ ส่วนเอมิลเพื่อนอีกคนนึงรออยู่ตรงป้ายรถเมล์ค่ะ อยู่ตรงถนนที่จะไปจิมนู่นแหละ
บ่ายนี้แม่ไผ่เข้าสวนอีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ตัด นู่นนะคะ เป็นรั้วตรงด้านข้างบ้านฝั่งไปทางหน้าบ้านหน่อยไปแล้วนะคะ เสร็จมาถึงประมาณ ตรงบริเวณนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดรั้วไปจนสุดรั้วด้านหลังกับติดกับอีกเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งเลยเนาะ <laughs> เดือนตุลาคมแล้วค่ะ เป็นเทศกาลงานทำความสะอาดสวนเนาะ เราต้องรีบทำสวนก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเยือนค่ะ เพราะว่าถ้าฤดูหนาวมาเยือนแล้วเนี่ย มันทุกอย่างมันจะตายหมด แล้วก็ถ้าเราออกมาทำตอนช่วงหนาวๆเนี่ยมัน ก็หนาวเนาะ ไม่มีใครเขาทำกัน แล้วก็อีกอย่างเนี่ย อย่างพวกการตัดรั้วตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่พี่ไผ่จะตัดต่อก็คือตรงนี้ยาวไปจนถึงนู่นเลย ก็ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงก็จริง แต่ว่าต้นไม้ที่อยู่รอบบ้านแม่ไผ่เนี่ยขั้วยังเหนียวอยู่ ใบไม้ยังเพิ่งเริ่มร่วงนิดๆ ถ้าตัดตอนนี้งานเก็บจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าตัดตอนที่เขาเริ่มร่วงแล้วขั้วเขาแบบไม่ค่อยเหนียวแล้วอะค่ะ <laughs> ทั้งเศษไม้ทั้งเศษใบไม้จะร่วงเต็มแล้วก็เก็บยากเนาะ วันนี้แม่ไผ่ก็เลยจะมาตัดให้ไปจนถึงนู่นเลย แล้วก็ ถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะทำอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเวลาจะเหลือหรือเปล่า เพราะว่านี่ก็บ่ายแก่ๆแล้วเนาะ เริ่มงานกันต่อดีกว่านะคะ รั้วข้างบ้านเราสั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเลยอะ <laughs> แม่ไผ่เก็บเศษใบไม้ไปประมาณครึ่งนึงนะคะ ถึงประมาณตรงแถวแถวนู้นเนาะ ยังเก็บไม่หมดแต่เดี๋ยวไปเก็บต่อค่ะ แล้วก็อาจจะมีเศษใบไม้เล็กๆอยู่ที่เก็บไม่หมดเหมือนกัน เพราะว่ามันเล็กมากเนาะ มือก็หยิบขึ้นไม่หมด แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม่ไผ่ก็จะปล่อยให้เขาแห้งเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยเป็นดินไปเนาะ เศษใบไม้ <laughs> นี่ ถัง GFT ก็คือเป็นถังขยะ Green Waste พวก ขยะเกี่ยวกับเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรเงี้ยก็เต็มแล้วค่ะ ก็เลยต้องเอาใส่ในถุงแยกไว้แบบนี้ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปทิ้ง container park เนาะ หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้ไปทิ้ง container park ก็รอให้เขามารับขยะตัวนี้ไป แล้วแม่ไผ่ก็เอาใส่กับไปอีกรอบอะค่ะ ใส่ให้เต็มเนาะ นี่ค่ะ อยากจะให้ดูนะคะ ดูรั้วว่าสั้นแล้ว ต้นไม้ตรงนี้แม่ไผ่ก็ตัดกิ่งเขาออกเนาะ ปีที่แล้วแม่ไผ่ตัดกิ่งออกค่ะ เพราะว่า นี่เป็นต้นไม้ข้างบ้านเขากิ่งเขายาวมาจนหญ้าเราตายหมดเนาะแม่ไผ่ก็ตัดออกขึ้นให้เป็นกำแพง เดี๋ยวก็จะแตกเป็นสีเขียวสวยๆค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกเนาะ เนี่ยค่ะ ฝั่งทางนี้ก็คือ ตัดให้เป็นกำแพงให้สั้นเป็นกำแพงเป็นผนังเดียวกันหมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆเขาก็จะค่อยแตกไปเรื่อย ก็จะกลายเป็นกำแพงสีเขียวสวยๆมองมาจากในบ้านก็จะสวยเลยค่ะ <laughs> คือแม่ไผ่เป็นคนตัวเตี้ยเนาะสูง160ไอ้ที่อยู่สูงๆก็ตัดไม่ไหวก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้แบบนั้น มันต้องใช้บันไดในการขึ้นไปตัดเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มืดค่ำแล้วได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแหละ <laughs> สวนดอกไม้วันนี้ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ให้ดูสวนหน่อย อัปเดตสวนกันหน่อยค่ะ สวนดอกไม้วันนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม ดอกไม้ก็จะดูเป็น มีสีน้ำตาลแล้วนะคะ อันนี้คือสัญญาณว่าเขาดอกแก่แล้วเนาะ นี่แหละค่ะ เตรียมตัวเข้าสู่ฤดูจำศีล เอาเลียมก็ดอกแก่แห้งไปหมดแล้ว รูเบเกียดอกก็ร่วงหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะต้องมาย้าย ไฮเดรนเจียนะเนี่ยเอารูเบเกียออกให้หมด แล้วก็ย้ายไฮเดรนเจียปรับพื้นที่นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเดือนตุลาคมนี่เหมาะอย่างยิ่งในการย้ายต้นไม้เนาะ ฝั่งทางนี้ พีโอนี่ก็เริ่มใบแห้งแล้วค่ะ เตรียมตัวจำศีลค่ะ พีโอนี่เนี่ย เดี๋ยวพอช่วงฤดูหนาวนะคะ พอเขาเจอ น้ำแข็งเขาเรียกอะไร เจอติดลบครั้งแรกปุ๊บ ใบเขาจะแห้งตายข้างบนจะแห้งตายหมดเลย แต่ว่ารากเขาไม่ตายนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะเกิดใหม่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ต้นไม้เมืองหนาว วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามชมมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะคะ คุณทุกคนเป็นคนที่น่ารักมาก ๆ แม่ไผ่รับรู้ได้ถึงกำลังใจที่ส่งให้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ support กันตลอด ทุกครั้งที่แม่ไผ่ทำคลิปแล้วก็อัพคลิปเนี่ย ยอดวิวก็ทำให้ได้ชื่นใจตลอดเลย ถึงแม้ว่าช่องเราจะเป็นช่องเล็ก ๆ มีผู้ติดตามแค่พันต้น ๆ เท่านั้น แต่ว่า ยอดวิวก็คือแบบทำให้ชื่นใจเป็นกำลังใจได้ตลอดค่ะทำให้แม่ไผ่มีแรงกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้แม่ไผ่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย